สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้มาเจอครู แอนนากับคุณครูปาเหมือนแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ
เด็กๆเตรียมหนังสือภาษาไทยเล่มสีชมพูกันเลยนะคะ ดูดีๆนะคะ เล่มสีชมพูจะมี2เล่มมีคณิตกับภาษาไทย ภาษาไทยจะมีกอไก่ด้วยข้างหน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ มันจะมีมากกว่าการลากเส้นแล้วนะคะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าในแบบฝึกหัดเขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าลากเส้นตามรอยเส้นประและระบายสีภาพนะคะ ในภาพมีภาพอะไรบ้างคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรคะลูกก้อนเม
มี ก้อนเมฆ
ฆนะคะ
มีพระอาทิตย์ มีไก่ มีปลา แล้วก็มีต้นไม้ เด็กๆมาดูก่อนนะคะ สำหรับไก่ ไก่ก็คือสัตว์บก ก็จะอยู่บนบกหรือว่าอยู่บนดิน ต่อมาปลา ปลาอยู่ที่ไหนคะลูก
อยู่ในนำ
ปลาอ้ยู่ในน้ำ แม่น้ำลำคลอง ไก่เป็นสัตว์บก ปลาเป็นสัตว์น้ำ นอกเหนือจากเด็กๆเขียนเส้นแล้ว เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าไก่เป็นสัตว์บก แล้วก็ปลาเป็นสัตว์น้ำนะคะ สำหรับวันนี้
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์กลางว
กลางัวัน
นเพราะอะไรถึงเป็นกลางวันคะ เพราะว่า
เพราะมีพระอาทิตย์
อาทิตย์นะคะ เพราะว่าแต่ละภาพนะคะ เด็กๆจะระบายสีเหมือนกันได้ไหมคะ ใช้สีเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องใช้สีแตกต่าง
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าสวยไหม ไม่สวยนะคะ ก้อนเมฆสีอะไรคะลูก
ก้อนเมฆสีอะไรคะ สีฟ้า
พระอาทิตย์สี
ส้มหรือว่าเหลืองก็ได้นะคะ
ต่อมา เรามาดูการลากเส้นกันเลยนะคะ ก้อนเมฆเด็กๆก็ต้องลากเส้น พระอาทิตย์ก็ต้องลากเส้น ต่อไปนี้จะมีเส้นหยัก เส้นโค้ง เส้นตรง เส้นวงกลม จะมีหลายๆเส้นที่เด็กๆเรียนแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ก็จะมารวมๆกันสำหรับวันนี้นะคะ ต่อมามาดูไก่ ไก่เด็กๆก็ต้องลากเส้นที่ใต้ท้องไก่ด้วยนะคะ เหมือนกับวงลี ใต้ท้องไก่เด็กๆลากเส้นเหมือนกับวงลี ต่อมาต้นไม้ ต้นไม้ก็จะเป็นหยัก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  ต้นไม้สีอะไรคะลูก
ใบสีเขียวลำต้นสีน้ำตาลนะคะ
อย่าลืมลากเส้นด้วยนะคะ ต่อมาปลา ปลาก็เหมือนเส้นวงรีนะคะ เด็กๆต้องลากเส้นปลาด้วย ปลาเด็กๆรู้จักปลาสีอะไรก็ระบายสีนั้นเลยค่ะลูก แล้วก็น้ำสีอะไรคะ
สีฟ้านะคะ
น้ำสีฟ้านะคะ ทำได้นะคะลูก
หลังจากที่เด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะ ให้สวยงามนะคะ
วันนี้ได้สองอย่างนะคะ ได้การลากเส้นแล้วก็ได้การระบายสี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำแล้วก็มีธรรมชาติมีพระอาทิตย์มีท้องฟ้า โอเคนะคะลูก สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็จบลงแล้วนะคะเจอกับคุณครูปาล์มและครูแอนนาใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ